สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ อาชีวศึกษาจัดช่างชุมชนสร้างอาชีพชาววังน้ำเย็น ปลื้มกระทรวงศึกษาธิการเพื่อประชาชน นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือร่วมกันขับเคลื่อนงาน เพื่อยกระดับการศึกษา และพัฒนาทักษะฝีมือให้กับชาวอำเภอวังน้ำเย็น โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้บริหารสถานศึกษา สถานประกอบการ ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญ การพัฒนาทักษะฝีมืออาชีพให้กับประชาชน และนักเรียนนักศึกษา ในการส่งเสริมทักษะอาชีพ ถ่ายทอดความรู้และพัฒนาฝีมือสู่การประกอบอาชีพได้จัดกิจกรรมกระทรวงศึกษาธิการเพื่อประชาชน โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้นำคณะครูนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ หรืออาชีวะช่วยประชาชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ และในครั้งนี้อาชีวะช่วยประชาชน ได้ออกฝึกอบรมวิชาชีพ เช่น การซ่อมเครื่องมือการเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้า โดยออกฝึกอบรมช่างชุมชนในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็นนับเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกับหน่วยงาน นอกจากเห็นถึงคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาด้านอาชีวะแล้ว ยังสนับสนุนและยกระดับฝีมือช่างชุมชน ให้ความรู้และทักษะด้านการบริหารจัดการ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความเป็นมืออาชีพ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ หรือดำเนินธุรกิจของตนเองสร้างรายได้ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับตนเองและครอบครัว และนำทักษะวิชาชีพความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ลดรายจ่ายในครัวเรือน มีชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างมีความสุข ดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งสิ่งสำคัญกว่านั้นจะเป็นการสร้างระบบเศรษฐกิจในระดับชุมชนให้มีความแข็งแรง ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจระดับประเทศให้แข็งแกร่งและมั่นคงยั่งยืน นอกจากการอบรมฝึกอาชีพช่างชุมชนแล้ว สอส.ยังให้บริการดูแลซ่อมบำรุงเครื่องมือ เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งทำให้ชาวอำเภอวังน้ำเย็นมีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น และยังส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ เติบโตเป็นคนดีของสังคมอีกด้วย โดยโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นอาชีพช่างยนต์หรือช่างไฟฟ้า การศึกษาอ่านเปลี่ยนไปไม่ทัน จึงต้องพยายามปรับเปลี่ยนให้ทัน กระทรวงศึกษาธิการพร้อมส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบ และระบบทวิภาคี และจากการร่วมมือกับสถานประกอบการภาคเอกชน ทำให้นักเรียนนักศึกษาอาชีวะ ได้รับประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติจริง โดยเฉพาะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัย และเทคโนโลยีดิจิทัล จนเกิดเป็นการเรียนรู้ที่ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ และการพัฒนาประเทศ ทั้งนี้การลงพื้นที่ฝึกอาชีพช่างชุมชน จะเริ่มที่อำเภอวังน้ำเย็นค่ะ และก็จะมีการขยายเพื่อส่งเสริมการมีอาชีพให้กับประชาชนทั่วประเทศต่อไป ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อสนับสนุนการส่งเสริมการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย รวมไปถึงการสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีความหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของประชาชน ทั้งสร้างอาชีพ รวมไปถึงการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มรายได้ภาคครัวเรือน พร้อมลดรายจ่าย เกิดฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น โดยมีหลักสูตรช่างซ่อมและประกอบคอมพิวเตอร์ ช่างติดตั้งแผงผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ช่างซ่อมและล้างเครื่องปรับอากาศ การทำดินผสมปุ๋ยหมัก ช่างประกอบมุ้งลวด ช่างเดินสายไฟภายในบ้าน สำนักงาน อาคาร ช่างซ่อมเครื่องยนต์และเครื่องกลการเกษตร การทำบัญชีครัวเรือน และการประกอบอาหารและขนม และมีสถานศึกษาในสังกัด สอส.ร่วมฝึกอบรมช่างชุมชนได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคระยอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างตราด วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร วิทยาลัยเทคนิคบางแสน และวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้ว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังน้ำเย็นร่วมแสดงนิทรรศการค่ะ